เนี่ยบรรยากาศหน้าที่พักของเราเป็น feel ประมาณนี้เลย บรรยากาศโคตรดีอะจริงๆ หอมดอกไม้อะกลิ่นลาเวนดงลาเวนเดอร์นี่คือมามากอะเช้าวันที่สองวันเนี้ยอากาศอึมครึมเล็กน้อย แต่เอาจริงๆก็ดีนะ เพราะว่าจะไปเล่นเครื่องเล่นกัน ก็ไม่อยากให้แดดมันออกแรงอะเดี๋ยวมันจะร้อนแล้วเดี๋ยวมันแสบผิวด้วย
ตอนนั้นป้าไปพี่โอ้โหเสียดายเราไม่ได้เอาที่นั่ง
Hi วันที่สองแล้วปะ คือชอบลิป Bobbi Brown สีนี้มาก สี ruby คือสีมันแบบแดงฉ่ำแผนวันนี้คือคิดว่าจะไปไร่ทองสมบูรณ์ก่อน เล่นแล้วก็ไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แล้วก็ส่องสัตว์กลางคืน อันนี้คือแผนโดยปกติโดยที่แบบเขาเรียกอะไรวะแผนแบบที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้น
นี่
อุ๊ยอันอันนี้คือสวนในยามเช้าเหรอ มันคือกลิ่นอะไร มันคือกลิ่นของลาเวนเดอร์ อันลาเวนเดอร์มันก็ปลูกในไทยได้นี่หว่า เราไล่ถึงแล้วอันนี้คือ
อ่าถึงไม่ได้กันเลยแหละเราไปถามกัน
ขโมยเสื้อพี่บาสเมื่อวานมาใส่กันแดด เพราะว่าแดดร้อนมาก เหมือนรู้มาว่ากิจกรรมของไร่ทองสมบูรณ์คลับอ่ะมันมีหลายอย่าง มี เอ ที วี มีรถที่มันขับแบบลื่นๆอ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะแพ็กเกจเล่นเครื่องเล่นในไร่ทองสมบูรณ์ก็คือจะมีสาม step นะทุกคน step แรกก็คือสามเก้าเก้าเนี่ยจะเล่นได้หนึ่งอย่าง แต่ถ้าห้าเก้าเก้าอ่ะจะเล่นดาวได้หนึ่งครั้ง หัวใจอ่ะเล่นซ้ำได้เลย ส่วนเก้าเก้าเก้าเนี่ยก็คือเล่นซ้ำได้ทุกอย่างเลย
อ่าอ่าใช่
นี้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายจะได้โทเค็นท่านละสองเหรียญหยอดตู้คีบตุ๊กตาด้านใน
อืมโอเคครับ
มีส่วนลดค่าเครื่องดื่มท่านละห้าสิบบาทค่ะ สามารถแลกซื้อได้ที่ร้านกาแฟ Coffee House หรือว่าร้านกาแฟกลางเขาได้เลย
โอเค
ส่วนใบเสร็จของลูกค้าค่ะ สามารถนำไปหาแลกอาหารให้น้องๆสัตว์ที่โซน mini zoo ได้
จะได้เหรียญเป็นโทเค็นอย่างนี้ได้กดตู้ตุ๊กตาใช่ไหมแล้วก็ใบเสร็จเอาไปแลกอาหารในโซน mini zoo ได้แล้วก็ wristband สามารถไปซื้อเครื่องดื่มลดยี่สิบลดห้าสิบบาทเออ
อุ้ยมีน้องม้าด้วย นี่เขามีฝึกขี่ม้าด้วยนะ แล้วก็คือเหมือนแบบว่ามันจะเป็นคือมันมีหลายโซนหลายกิจกรรมให้เล่นมากๆสมมติว่าถ้าใครอยากมาเขาใหญ่แล้วอยากมา adventure แบบว่าเบื่อกับการไปชมเขาปกติอ่ะก็คือแนะนำมาที่นี่ เดี๋ยวจะมาถามความเห็นของบาชาคนอีกทีนะคะว่าเขาจะสนุกไหม
ชอบมา
ก็คืออันนี้คืออะไร
เซกไมโฮจูโอเทาโรด
ขี่ม้าไปเลยตัดสินใจแล้วว่ากูเอาม้า
อ๋อเล่นทำได้เดี๋ยวคงคงเล่นแหละเดี๋ยว
อันนี้แบบ
งั้นก็งั้นก็เดี๋ยวเราไป
เล่นด้วยกันแหละ
ประชุมเพลิงกันอยู่
เล่นอะไรที่มันติดราวก่อนก็
เออ
ว่า
แยกๆกันไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นเลนกัน
อะไรคือที่ไหนยังไงอย่างไรพี่บาสไปอยู่ตรงนั้นแม่งดูโคตรเป็นส่วนเกินอ่ะ
เก่งไป
เราทำกิจกรรมก่อนแล้วเราก็ค่อยไปต้นไม้หัวใจคือเขาจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะรถรถรางรถรถไปรับไปส่งเดี๋ยวเราเจอกันข้างบนดีกว่า หัวใจที่แบบใครๆก็ฮิตที่ต้องมาปะ
เออ
มาถ่ายเคยเห็นคนเขาลงแล้วบอกว่าข้างหลังมันแบบแห้งแล้วอะแบบมันไม่เขียวอะ ไปหลุดไปหลุดหลุดอยู่ไหน
ไม่รู้อะ
ว่าเราติดตัดสินใจเอาหลุดดีกว่า
ข้างหน้ามีรูทเขาบอกไม่รู้กระเช้าไฟฟ้าแล้ว เอ ที วี สามอย่างเขาบอกว่าถ้าจะก็เลี้ยวซ้ายเลย
ใช่นี่กระเช้าลอยฟ้ามันจะเป็น feel นี้ มันจะเป็น ให้อย่างเงี้ยเห็นยังมันจะเป็นกระ
คือกระเช้าป่ะเรือ
อันนี้คือกระเช้าลอยฟ้า
กระเช้าไฟฟ้าสิบนาทีในต่อนี่รูทก็น่าจะอันนู้นป่ะเนี่ยทางเข้ารูท
ใช่นี่คือกระเช้าลอยฟ้าแต่เราจะไม่ไปนะเราจะไปมันคือหลูดรออูจอหลูดปะ
คือ ลูด ลูช
บีขอสัมภาษณ์ค่ะว่าแกจะเล่นหลูดแล้วรู้สึกตื่นเต้นไหม
ก็คง
กลัวสไลด์ตกวะแต่ไม่น่าเพราะว่าเขาอะมีกั้นกั้นแผงไว้เลยเว้ยค่ะ
น่า มีมีการแผงกับเบรกแหละแต่ถ้ามึงล้มมึงก็ต้องรับรับรับตัวเองไงถ้า feel แบบล้มเป็นแผลเป็นอะไรก็ต้อง
เออ
เจ็บเองอะ
แล้วถ้าเกิดสมมติแกนั่งกระเช้าลอยฟ้าแกจะกลัวปะ
ก็น่าจะ
เหรอ
ไม่รู้อ่ะอาจจะเฉยๆมั้งไม่รู้อาจจะเสียวๆมั้ง
พี่บาสบอกว่ามันต้องหลบสิ่งกีดขวางด้วยฉันก็แบบเชี่ยชิบหายละเอาไงดีวะ
ลูกค้าขับขี่รูทให้ในเลนกลางก็คือเลนสีเขียวเป็น ยังให้นะคะ
มา
ไว้เบรกด้วยนะคะ ลูกค้าใช้เบรกด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช้เบรกเลยรูทสามารถพลิกคว่ำได้นะคะ ถ้าไม่ใช้เบรก
นะคะ จะมีล้อยางที่สี่กีดขวางลำตัวหักศอก ลงไปแล้วนะคะยืนเบรกได้เลย
ก็ก็ดี
ขับรถเขาน่าจะให้ขับได้หลายรอบนะอีรถเมื่อกี้ตลก
เออนี่มันแบบแต่ว่า มันไม่ไม่เบรกให้กูตลอดเวลาเลยเสียใจ
ก็คือ น้องมาแล้ว ค่ะ
อืมน่ากลัว
แกถ่ายวิวนะฉันถ่ายเรานะโอ้ยกระเช้านั่งกระเช้ามึงกลัวความสูงใช่ปะ แล้วกูก็กลัวความสูงก็อยู่อย่างเงี้ยกูก็กลัวแล้วเนี่ย ยื่นขาออกมาให้เห็นให้เห็นให้เห็นพ่อพ่อพ่อ โอ้ โบกมือเร็ว โบกมือทักทายอู้ เอาความจริงป่ะคือขากูแอบสั่นนิดนึงด้วยแบบขามันยึกอ่ะกูไม่กลัวเหรอวะ
กูว่าดิกูก็อาสัตว์เดีย
เอ้ยมึงอยากกดกระเป๋ากูดิกูเฮ้ย อี
รูทหยุดลุกขึ้นมาเข็นเลยค่ะถ้ารูทหยุดลุกขึ้นมา
อืม
เย้
เข็นเลยนะคะ
อ่า
จะถึงแล้ว
ตามเส้นทางที่มี
ใช่
รู้สึกว่าก็คือเราไม่ได้เล่นใช่ป่ะอี zipline เนี่ยแต่เดี๋ยวพี่บาสไปเล่นเพราะว่าเรากลัวเกินที่จะไปเออเดี๋ยวเราถ่ายฟุตพี่บาสให้ละกันนะว่าแบบว่าพี่บาสเขาไปเล่นแล้วจะเป็นไง
ครับ วู้ โอ้ยเสียว โคตรเสียวอะ มันก็หวาดเสียวนะแต่ก็ไม่ได้หวาดเสียวขนาดนั้นมันแบบช่วงแรกตอนลงมามันมีความแบบว่าแบบมันเหมือนวัดใจอะพอลงได้ปุ๊บมันก็แบบเออเฮียปล่อยทุกอย่างปล่อยมือได้อะไรเงี้ยมันไม่ได้เสียวขนาดนั้น
ไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่นครับ
เพราะอะไร
กลัวความสูง
<laughs> กลัวเหมือนกัน กลัวไหม กลัวแต่ใจอะ
มันไม่ยอมมาเล่น กระจอกชิบหาย
ไม่เล่นไม่เล่น เรามาให้อาหารสัตว์กันตรงนี้เขาจะมีเป็นเซตนี้มาให้เลยนะเห็นปะ
มีกวางมา มันเป็นหญ้ากำหนึ่งนั้นได้
เป็นเซตอย่างนี้ ดูดูหน้าน้องดีตลกมาก น้องแพะเป็นแบบว่าแพะวูดดี้อันนี้เป็นเซตอาหารของเขาก็คือเหมือนกับว่ามาครบเซตเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกันนะทุกคน
กินทั้งวันอะ
กลัวปะ
ไม่มันจะกัดกูแน่เลยจ้ะครับ
เขาบอกว่ามันไม่กัดเว้ย
แน่จะกะที นี่ จะจะ
เรามาให้อาหารกระต่ายกันดีกว่า
หมู หมูคอก
น้องกระต่าย น้องกระตุยทั้งหลาย เตะเลยอ่ะ
แม่งเตะตัวอื่นหมดเลยอะ เก๋าจัดเก๋าจัด
เราจะมาให้กวางกันน้องเอาไปกินหมดเลยน้องบอกว่ากูหิวกูหิว
ไม่เอา
เอา
ไม่ชอบ
เฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ย มึงมึงเหมือน cover ไปแล้ว
เหมือน
อุ๊ยเร็ว
เอ้ย
เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่บาสจะเป็นยังไงนะ เอาแล้วเอาแล้วมา มาดูกัน เอ้ยเดี๋ยวรอรอรอ จับไว้ จะอ้วกยัง อ้วกไหม ว้า
ลงตัวไว้ โอ้
เอาปืนติดกับชุดเก่าแล้วเก็บไว้ตามหมายเลขเดิมได้เลยครับ ชุดปอดแต่ละตัวจะมีชื่อตัวเองอยู่นะครับเดินเข้ามาหยิบได้
ได้ไหม
อยู่กลายเป็นอะไรเนี่ยหมดไปแล้วเหรอ
เลยครับ
ออกมาแล้วมึงได้ที่โหลรู้สึกยังไงบ้าง
ยิงเพื่อนตัวเองไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่แล้วเนี่ยคือลืมกดปุ่มสีเหลืองแล้วค่อยยิงเว้ย เสร็จแล้วเรากินข้าวที่ไหนคะ
นะ
เสร็จแล้วเรากินข้าวที่ไหน
ก็ร้านที่นัดบอกเมื่อกี้อะไรโนโรเบิร์ตโอ้ตอนแรกจะไปกินร้านร้านข้างในแต่มันน่าจะติด
โอเค
หรอชื่ออะไรลองดูหน่อย
เอา ได้ แต่เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านขี้เกียจถ่ายใช่ขี้เกียจถ่ายละ
ไปที่ร้านนะ